ดีดีจับจับ
ยกไว้นะ
นิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาทิตวานิรุชันติเตสังวูปัสโมสุโข อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาทิตวานิรุชันติเตสังวูปัสโมสุโข อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาทิตวานิรุชันติเตสังอุปัสโมสุโข อันนี้ไว้ว่าแต่สามเนี่ย อนิจจา
อนิจจา
วัฏสังขารา
วัฏสังขารา
อุปา
อุปา
ทวยธัมมิโน
ทวยธรรมิโน
อุปา
อุปา
ทิตวานิรุชันติ
ทิตวานิรุชันติ
เต
เต
เห็นไหม วูวูปัสโมสุโข
วูปัสโมสุโข
นำกับนำเพียน มันว่าพิจารณา
ครับครับ
สักคนเลย
เอาเน้น
เน้นมาลูก
ตั้งใจว่านะเน้น
ตั้งใจนะตั้งใจ
จิรังวัตยังกายโยปัสมิงอธิเสสติสุทโธอเปตวิญญาโนนิรักขังวะกลิงคลังอาจิรังวัตยังกายโยปัสมิงอธิเสสติ สุทโธอเปตวิญญาโนนิรักขังวะกลิงคลังอาจิรังวัตยังกายโยปัสมิงอธิเสสติ สุทโธอเปตวิญญาโนนิรักขังวะกลิงคลัง เห็นว่าแต่ซ้ำไหมว่า อาจิรังวัตยังกายโย
อติรังวัตยังกายโย
ปัทวิงอาทิเสสติ
ปัทวิง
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 อธิเสสติ
อธิเสสติ
ชุทโธ
ชุทโธ
อเปตวิญญาโน
อเปตวิญญาโน
นิรักขัง
นิรักขัง
วะขลิงคลัง
วะ
วะขลิงคลัง
วะคลิงคลัง
ต้องจับสี มองเห็นหาเลยยิ้มแป้ยิ้มแป้
ไม่ได้ดู
มา
เห็นเข้ามา
อ๋อ
ฉันนี่นะ
นั่นแหละ
เห็นฉันเห็นเหรียญเดียวเอง
กูคนวางเองแต่กูวางเองกูยังไม่ค่อยเห็นเลย
นี่
กินหมด
ไม่เห็นนี่
ให้ลูกน้องนู่นน่ะให้แมวนู่นน่ะ
วางสามอันใครเอาไปเหลวนี้
นี่แมวนะ
ฉันยิบไปแล้ว
นะแมว
พระพระจอดเด้อ จอดเด้อกินหมด
เอาผมจะทำเนี่ย
ไอ้ตัวนี้นะมันอยากกิน
ยางสองยางเอาเอาแน่แน่แน่ไหม
นี่นะตอนนี้อยากกิน
เนี่ย
ให้หางใจนะ
ครบหรือมา
ลองลองให้มันกินที่ดูหลัง
ไหนถุงยางใส่ดิ
สองอันก็รวมกันทั่วครบครบ
ยางสองยางนี่นี่
เก็บไฟไข่
หามา จะไปหาเนี่ย
อืม
นี่ก็ได้
เก็บไฟ
เดี๋ยวจานนอนใส่ก่อน
เก็บ เก็บไฟไข่
ที่สองนะสองหลังใส่นะ
เอาปกปากที่สอง
ต้องน้อย